นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ โดยปกติแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ้าเป็นรถใหม่ ครั้งแรกจะเปลี่ยนในระยะ 1,000 กิโลเมตร และถ้าเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาหรืออยู่ในสภาพที่ปกติดีก็เปลี่ยนทุกๆ 8,000 ถึง 10,000 กิโลเมตร ถึงแม้ว่ายังไม่ครบ 6 เดือนก็ตาม ก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ยิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อย ก็ยิ่งยืดอายุของเครื่องยนต์มากเท่านั้น แต่ก็มีบางคนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเร็วกว่ากำหนด เพราะเป็นสาเหตุเหล่านี้ ขับรถลุยน้ำในระดับที่สูง ซึ่งอาจจะคาดว่ามีน้ำปะปนเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ ใช้งานแบบสมบุกสมบันเป็นประจำ ที่ต้องเจอทั้งฝุ่นและทราย เช่น รถประเภทออฟโรดเป็นต้น ใช้งานที่มีการจราจรที่ติดแบบสาหัส จึงทำให้เครื่องยนต์เดินเบาเป็นเวลานานๆ จึงทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ จนเกิดเขม่าขึ้นในเครื่องยนต์ ขับรถลุยน้ำท่วมเป็นประจำ ใช้ลากจูงรถหรือขับขึ้นลงทางชันบ่อยๆ บรรทุกของที่มีน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา เครื่องยนต์ที่ทำงานในอุณหภูมิสูงบ่อยๆ ใช้ในอากาศเย็นจัดๆ ที่ประเทศไทยไม่มีแน่นอน เครื่องยนต์หลวม ซึ่งเกิดจากการระเหยของน้ำมันเครื่องสูง และมีเขม่าเล็ดลอดเข้าไปปะปนอยู่มาก เครื่องยนต์ที่ติดตั้งกรองเปลือย คาดว่าฝุ่นผงจะเข้าไปปะปนในเครื่องยนต์ได้มากกว่าปกติ เครื่องยนต์ที่ต้องการใช้ความเร็วสูงสุด เช่น เหล่ารถแข่งต่างๆ เนื่องจากน้ำมันเครื่องที่มีสิ่งสกปรกปะปนอยู่ และมีความหนืดที่สูงขึ้น จะส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะอาจมีสิ่งสกปรกเข้าไปปะปน จึงทำให้ไส้กรองดันการไหลของน้ำมันหล่อลื่นไม่สะดวก และยังจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอ และยังทำให้เครื่องยนต์หลวมเร็วขึ้นอีกต่างหาก ดังนั้นควรหมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมจดบันทึกวันเดือนปี และเลขไมล์กิโลเมตร ไว้ทุกๆครั้ง เพื่อที่จะได้คำนวณการกำหนดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ควรต้องเปลี่ยน ไม่ควรผัดวันประกันพรุ่ง เพราะไม่เช่นนั้น เครื่องยนต์ของคุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับ